สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดโพธิ์ประสิทธิ์ ตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแอดก็ได้มาขอโชคขอลาภที่นี่นะคะ ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขก็ได้หมายเลข 461 นะคะแอดก็ได้บนชุดทหารไว้นะคะ วันนี้ก็จะมาแก้บนพร้อมขอตัวเลขงวดใหม่นะคะงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากชมคลิปย้อนหลังนะคะ แอดก็จะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ 148 ตัวเลขที่อยู่ในชุดที่แอดนำมาถวายนะคะ คือหมายเลข 270 นะคะ
เห็นไหมที่แฝดมีไหมเนี่ยไอ้ นั่นแหละ
มันติดอ่ะ
นั่นแหละ สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยๆนี่
นะ เลขที่ออก
งวดหน้า
งวดต่อไป เลขอะไรเราบอกสิ
270
270
หนาวแล้วต้องใส่ชุดกันหนาว
นี่ แน่นอนจริงๆเข้าท่า งวดนี้คราวนี้ไปก่อน
แอดก็ได้นำธูปตัวเลขมาจุดนะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นตัวเลขงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ อยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ที่วัดโพธิ์ประสิทธิ์ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่วัดโพธิ์ประสิทธิ์ตำบลบ้านนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถ้ามาไม่ถูกอย่างไรก็ลองจับ GPS มาดูค่ะ
เฮ้ยไอ้สองก็พุทธนี่ ของเก่าเลยใช้คนที่แล้วมีเยอะ วันนี้ขอถูกทำเลย เจ้าที่ทวง ไม่ต้องไปถามใครไปถามไปเจ้า เจ้ารู้ว่าใครถูก
หมายเลขตัวแรกนะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลข2ค่ะ ก็มารอลุ้นตัวที่3ไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวเลขก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ งวดนี้
ได้เยอะไหม ใส่หัวเล็กๆเนี่ยใส่ไฟอย่างนั้นความว่า
สำหรับไอ้ไข่ที่วัดโพธิ์ประสิทธิ์นะคะ ก็ได้มีการบวงสรวงไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ไอ้ไข่ก็ได้มาเข้าร่างนะคะ เข้าร่างเจ้าภาพนะคะ คุณผู้ชม ก็ได้ชูนิ้วบอกตัวเลขนะคะ 516 ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้ชมคลิปนั้นนะคะ
ว่าถ้าเปลี่ยนเป็น 6 นะไอ้เหลือ
ก็คงจะโชคดีกันทุกคนนะคะ
16 15 65แค่นั้นนะแล้วผมก็ขึ้นบนลงล่าง แต่เราจะทุบเลยว่าจะเอาตัวเท่าไหร่ ลอตเตอรี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อย
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นวาระท้องถิ่นที่มีความสำคัญเลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนที่ท่านมั่นใจเข้าช่วยทำงานเป็นสจบ้านเราโปรดเลือกชูศักดิ์ทองประพิกุลหรือหนุ่มผู้สมัครสจเขตอำเภอมหาราชเบอร์2เบอร์2เบอร์2
แต่ถ้าคุณพูดเรื่องนี้ผม จำลงไว้นะ ไอ้พวกเลขเนี่ยที่เราจะเสี่ยงทายกันไปเนี่ยมันจะมีแค่2อักษร มันจะให้เราถูก2อักษรมันไม่ค่อยมา3เลยล่ะ น้อยครั้งที่จะมา3นะปุ๊บปุ๊บอ่ะแต่เราว่าติด3อยู่แล้วใช่ไหมแต่2เอาให้ได้เลย สับหัวสับท้ายให้ดีเห็นไหมถ้า461ท่านก็ได้61ถ้าซื้อ2ตัว46ก็ได้อีกต่างหาก ได้ล่างได้บนเลยนะถ้าซื้ออย่างนี้ถ้าเราไปเอาตรงๆเลย3ตัวนะไม่ได้หรอกส่วนมากไม่ได้ละ เดี๋ยวผมรอ เดี๋ยวจะทำแม่ตะเคียนเดี๋ยวรอแม่ตะเคียนย้ายออกมาก่อน ตอนนี้กำลังดำเนินการว่าหลวงพี่ก็ส่งลงได้ใช่ไหม
หมายเลขตัวที่2ก็ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลข 8 นะคะ
ถ้าขยันเลยเดี๋ยวปีใหม่ก่อนปีใหม่เนี่ยฉลองปีใหม่เลย
ก็มารอลุ้นตัวที่ 3ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ย้ายแม่เคียนมานี่จะได้ทำ
ส่งไม่ทัน
ฮะ
ส่งไม่ทัน
ส่งไม่ทัน เจ้าหนึ่ง1,000 โล 2,000 โล1,000
อ๋อ
กว่าโลอีกเจ๊หนึ่งบอกว่าไม่ต้องบอกว่าจะเอากี่ร้อยโลนะมีเท่าไหร่เอาให้หมด
เอามาหมดอ๋อ
มันก็เลยเป็นการที่ว่าโอ้โห
แล้วเราก็ไม่รู้จะให้ใครก่อนเนาะ
ไม่รู้ให้ใครก่อนก็เลยถามว่าเจ๊จะให้ผมทำไปให้ใครก่อนเจ๊บอกถ้าเอามาให้เจ๊ก่อน ได้ไหมผมก็ได้เดี๋ยวจะไปที่บ้าน ถ้าไปที่แผงแล้วเดี๋ยวโลก้อนโลนึงสั่ง ทำแล้วก็ทำเจ๊มันไม่เอาเจ๊มันชอบของ แบบธรรมชาติมันจะกินแล้วมันจะนุ่มเพราะโดนเนี่ยพอเราอบมาไอร้อนมันอยู่อย่างเงี้ยมันอบแล้วมันจะกระด้าง มันจะไม่นิ่มไม่นวล มันจะได้อย่างเสียอย่าง เรียบร้อยเยอะ ร้อย อันนี้ เจ๊ใหญ่
หมายเลขตัวที่3ก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลข1 นะคะ
มาจากบ้านเราเนี่ยนะ คนลุกคน
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ไม่เน่ากันแซงกันอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ก็นำอายุไงเราก็ได้อายุมั่งแล้ว
สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ผมเคยถูกปีกว่า
ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
แจ้งเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เขาบอกเอาซื้อเลยยุซื้อเลย